insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน นายจาตุรนต์ฉายแสง แกนนำพรรคเพื่อไทย และอดีตรองนายกรัฐมนตรี เขียนข้อความแสดงความเห็นถึงนายมีชัยฤชุพันธุ์ อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีปัญหาเรื่องความเห็นวาระการดำรงตำแหน่งนายกขัดกัน โดยระบุว่า เห็นกบดานอยู่นาน นึกว่าคุณมีชัยจะมีทีเด็ดอะไร ถึงเวลากลายเป็นกระสุนด้านให้ขายหน้าเสียเปล่าๆ ที่คุณมีชัยบอกว่าให้นับเวลาตั้งแต่ปี หกสิบ ที่รัฐธรรมนูญใช้บังคับนั้น เป็นเพราะอ้างว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตั้งแต่ปี หกสิบ ซึ่งฟังไม่ขึ้น เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบสี่บัญญัติว่าครม.ที่เป็นอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับ เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ ก็คือต้องนับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาตั้งแต่แรก คำชี้แจงของคุณมีชัยย้อนแย้งกันเอง แทบหาตรรกะเหตุผลไม่ได้ แต่ที่สำคัญคือศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ถามความเห็นส่วนตัวในปัจจุบันของคุณมีชัย แต่ถามถึงเจตนารมณ์ของคณะกรรมาธิการตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าไม่มีบันทึกไว้ก็ต้องให้คุณมีชัยกับพวกมาเล่า แต่เมื่อมีการประชุมหารือและบันทึกไว้ต้องดูตามที่บันทึก คุณมีชัยดูจะทำอะไรแบบรีบๆอยู่บ่อยๆ และในเรื่องนี้ก็ทำแบบรีบๆถึงสองครั้ง ต่างกรรมต่างวาระกัน รีบที่หนึ่งคือตอนที่คณะกรรมการรับรองรายงานการประชุม คุณมีชัยคงเห็นว่าไม่มีอะไรจะแก้ หรือไม่ทันนึกอะไร ก็เลยปล่อยผ่านไป แล้วก็จำไม่ได้ว่าที่ประชุมรับรองบันทึกการประชุมในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปแล้ว หรือไม่ก็แกล้งทำเป็นจำผิด มาตอนนี้ก็รีบอีกคือรีบบอกว่าบันทึกการประชุมในครั้งนั้น ผู้จดบันทึกคิดไปเอง และไม่ได้มีการรับรอง แต่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าคณะกรรมาธิการรับรองรายงานการประชุมไปแล้ว จึงต้องถือตามรายงานการประชุมนั้น ความเห็นของคุณมีชัยในวันนี้จึงไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใคร จะมีก็แต่ความเสียหายต่อคุณมีชัยเองที่ไม่มีหลักการอะไร และยังมาลักไก่ให้คนเขาจับได้ ขายหน้าเขาไปทั่ว เอกสารคำชี้แจงที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ คัดค้านและแก้ข้อกล่าวหา เรื่องการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายก ห้ามเกิน แปด ปี เผยแพร่ว่อน ระบุผู้ร้องเข้าใจไม่ถูกต้องในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ที่นำเอาระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรก ตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มานับรวมกับการดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวสิ้นผลบังคับใช้ไปแล้วตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เอกสารดังกล่าวระบุด้วยว่าแม้การดำรงตำแหน่งนายกครั้งแรกจะเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน แต่ไม่อาจนำระยะเวลาการดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวมานับรวมกับการดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ อ้างด้วยว่าความเป็นนายกครั้งแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ้นสุดลงแล้วตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมกับรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นความเป็นนายกครั้งแรกจึงขาดตอนจากรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วขณะที่นายมีชัยฤชุพันธุ์ อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ชี้แจงว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และถูกต้องตรงตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดผลบังคับจึงมีตั้งแต่วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป และไม่อาจมีผลไปถึงการใดๆ ที่ได้ดำเนินการมาแล้วโดยชอบก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับ นอกจากนี้ นายมีชัยยังชี้แจง กรณีมีการเผยแพร่เอกสารบันทึกการประชุมกรท ครั้งที่ ห้าร้อย วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดว่าคำพูดดังกล่าวเป็นการจดรายงานที่ไม่ครบถ้วน สรุปตามความเข้าใจของผู้จด กรทยังไม่ได้ตรวจรับรองรายงานการประชุมนั้น พร้อมอ้างว่ารายงานการประชุมดังกล่าวยังไม่อาจใช้อ้างอิงเป็นหลักฐานเป็นข้อยุติได้ เพราะเป็นบันทึกการประชุมที่กรทยังไม่ได้รับรอง อย่างไรก็ตาม โลกออนไลน์ยังแชร์เอกสารบันทึกรายงานการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง ในวันอังคารที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกันข้ามกับคำชี้แจงของนายมีชัยเช่นกัน โดยระเบียบวาระที่สอง รับรองบันทึกการประชุมนั้น คณะกรรมการมีมติรับรองบันทึกการประชุมดังกล่าว โดยตรวจทานรายงานของคณะอนุกรรมการ โดยไม่มีการแก้ไขคำแก้ต่างทั้งของพลเอกประยุทธ์และนายมีชัย ถ้าเป็นไปตามนั้น นายกคนอื่นๆที่ดำรงตำแหน่งก่อนกรทฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เท่ากับว่าไม่เคยเป็นนายกเช่นกันหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ